โอ้โหกล้วยไม้ของน้าเล็กที่ ปลูกไว้ในสวนของโรงพยาบาลนะ โอ้โหนู่นฮะยังมีกระรอกมาดูอยู่ใกล้ๆฮะนะ วันนี้มาดูกล้วยไม้น้าเล็กนะก็เป็นตระกูลพวกกุหลาบนะอันนี้เป็นกุหลาบกระเป๋าปิด เริ่มแทงช่อกันแล้วครับนะ สวยๆงามๆนะปลูกไว้ในธรรมชาติ เจ้ากระรอกก็ชอบเหลือเกินฮะเนี่ย มาหากินอยู่แถวนี้ แถวนี้กระรอกเยอะ อยู่กับธรรมชาติ ต้นก็ปลูกเกาะกับ ต้น สาระนะนี่ นะ อยู่ทางทิศตะวันออกโดนแสงพอดีนี่กำลัง แทงช่ออยู่เนี่ยช่อของเขานี่สองช่อ อีกไม่นานคงได้เห็น ดอกสวยๆนะ